กราบสบายดีพี่น้องเนาะ นี่ก็มาพบทั้งสองบ่าวลำ Channel คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวลามก็ออกมาดำนาทุกอ่าออกมาดำนาคือเก่าเนาะอยู่ไร่อยู่นาพี่แหละ อ่ามื้อนี้บ่าวลามย่างมาเบิ่งอ้ายเพิ่นไถนาเนาะเพิ่น เพิ่นไถนาท่าบ่าวลามเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำบ่าวลามเนาะตอนนี้เพิ่นก็ กำลังไถอยู่เนาะทุกคน <coughs> เอาย่างย่างตามหลังเพิ่นเนาะ หลังจากเพิ่นไถแล้วบ่าวลามก็สิเป็นคนคาดเองดอก ตรงนี้ก็ หลายคนก็หาก็เริ่มต้นดำเนาะ บ่าวลามคือกันหาก็ดำนา สองมื้อมื้อที่สามมื้อนี้เนาะ ก็ยังบ่ทันมีคนแล้วหลายเพราะว่าฝนบ่ตกโดนเนาะ <coughs> เฮ็ดเฮ็ดนายามฤดูฝนก็แบบนี้แหละเนาะ มันก็สิลำบากแหน่ เพราะว่าถ้าฝนบ่ตกก็บ่ได้ดำนา แต่ก็ต้องสู้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ชีวิตเกิดมาเป็นคนเราต้องสู้ <coughs> ถ้าบ่สู้ก็บ่ได้เนาะ บ่มีกิน ยิ้มยิ้มแหน่ ยิ้มยิ้มใส่กล้องนะแม่ ทำงานอยู่ทำงานอยู่เดี๋ยวเนาะ <coughs> เนี่ยมาเบิ่งกะที่บ่าวลาม ลกไว้มื้อ วานนี้เนาะทุกคนเนาะ สิพาไปเบิ่งกะที่บ่าวลามลกไว้เมื่อวาน กับอัน กับครอบครัวนี่แหละเนาะบ่แม่นว่าบ่าวลามลกคนเดียวดอก นี่เนาะ ก็หลายเติบอยู่ได้ ประมาณร้อยกว่ามัดเนาะ ทุกคน ก็ได้ดำ สิสิกุ้มคาบเช้าอยู่มื้อนี้ โอ้ไร่นี้มีปลาเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ปลาแหลน <coughs> แต่ว่าไร่ที่ อ้ายเพิ่นไถนี่บ่รู้ว่าสิมีปลาหรือบ่เนาะ ถ้าลุ้นตอนคาดพู้นแหละ บางทีพอได้จับปลาก็มี เพราะว่าน้ำมันหลายอยู่ ปลาก็อาจสิขึ้นมาอยู่ก็ได้ อือประมาณ บ่าวลามเบิ่งก่อนจักโมงวะ ทุกคน ตอนนี้ลุงเพิ่นก็ได้ไถเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวบ่าวลามสิเป็นคนขาดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยว มาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนตอนนี้บ่าวลามก็ได้ขาดแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ นี่ ถ้าขาดแล้วมันก็สิเรียบๆนี่จักหน่อยนึงเนาะ แต่ก็บ่ละเอียดปานใดเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าถ้าขาดโดนยันมันเดี๋ยวมันแข็งเนาะทุกคนเนาะอย่าดิมันแหน่นสิดำบ่ได้ เมื่อยเติมเนาะทุกคนเนาะ วันนี้บ่าวลามก็สิ ลงไปดำนาเนาะทุกคนเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้ทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวลามนะทุกคนเนาะ